สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะสำหรับวันนี้ลูกเต๋านะคะ กับโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรานะคะ อ่ะวันนี้นะคะวันเสาร์นะคะ กับอากาศดีๆเนาะ ต่อจะพาชมโชว์รูมรถนะคะ แล้วก็พาดูรถใหม่ๆนะคะสำหรับโชว์รูมกฤษฎาของเรานะคะ ตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกถ้าลูกค้ามาจากฝั่งพระรามสองอ่ะให้ดูก่อนเราจัดรถใหม่ <laughs> ให้ดูถ้ามาจากพระรามสองนะคะโชว์รูมจะอยู่ซ้ายมือก่อนถึงเดอะมอลล์บางแค ลูกค้าขาวิ่งคู่ขนานอย่างเดียวนะจ๊ะออกคู่ขนานตรงมาเรื่อยๆนะจ๊ะจะเจอศูนย์ยางคอกพิทนะคะ ของโชว์รูมกฤษฎาอยู่ติดกับศูนย์ยางเลยเนาะแล้วก็ถ้ามาจากตลิ่งชันบางบัวทองลูกค้าเลยเดอะมอลล์บางแคมาข้ามสะพานข้ามแยกเพชรเกษมออกจากสะพานออกคู่ขนานตรงมาเรื่อยๆนะคะขับรถตรงมาประมาณหกร้อยเมตรนะคะจะเจอเกือกม้านะคะชิดขวากลับรถลงมาชิดซ้ายเข้าโชว์รูมได้เลยค่ะนะสำหรับวันนี้นะคะอากาศดีดีนะคะ ดีที่ยังไม่ตายร้อนอยู่นี่เพิ่งเย็นนะเนี่ยนี่อากาศเพิ่งเย็นนะแล้วก็ลูกค้าเพิ่งกลับไปถ้าเมื่อกี้นะคะเราตั้งเออเขาเรียกว่าตั้งกล้องนะคะไลฟ์สดทันนะคะลูกค้าเยอะมากวันนี้ลูกค้าดูจากเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ได้เลยค่ะวันนี้ลูกค้าเข้าเยอะมากนะรถนี่จอดขนานกันเป็นทางเลยนะคะแทบจะไม่มีที่จอดเลยนะทั้งรถลูกค้าทั้งรถไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าที่มาติดต่อกับโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะสำหรับวันเสาร์นะคะเต๋าบอกเวลาเลยส่วนมากจะประมาณช่วงบ่ายลูกค้าจะค่อนข้างเยอะแล้วก็ตอนนี้ก็จะบ่ายแก่ๆแล้วลูกค้าก็ทยอยกันกลับนะแต่ยังมีบางส่วนนะคะยังมีบางส่วนที่ทำสัญญาอยู่นะคะ นี่เลยนะคะเซลล์ขวัญนะคะตรงนี้นะคะ อ่ายังมีบางส่วนนะคะที่ยังนั่งทำสัญญาอยู่เมื่อกี้เยอะมากนึกว่าทัวร์จีนลงนะคะลูกค้าหลั่งไหลกันเข้ามากับโปรโมชั่น เก้าจุดเก้า ของเรานะคะจอง เก้าร้อย ออกรถ เก้าพัน นะคะแล้วก็ขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะบอกเลยว่าโปรโมชั่นดีดีนะคะแล้วที่สำคัญนะคะซื้อรถเดือนนี้นะคะออกรถภายในเดือนนี้นะคะลูกค้าจะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลเลขท้ายสองตัวหวยรัฐบาลนะคะรัฐบาลหวยเอ่อวันประจำวันที่หนึ่งนะคะเดือนตุลาคมนะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะได้รับโบนัสกลับบ้านอีกนะคะใครที่ออกรถแล้วเลขท้ายอย่างนี้นะอย่างนี้นะคะเลขท้ายนะคะสมมุติสามเจ็ดอย่างเงี้ย ตรงกับเลขท้ายนะคะแล้วก็จะได้รับเงินรางวัลเนาะ ก็วันนี้นะคะ สำหรับมุมนี้จะเป็นรถเด่นประจำเดือนของเรานะคะอ่านี่นี่เห็นไหมจะมีทางบางส่วนมีลูกค้าอยู่ตรงนี้นะคะ จะมีเป็นจุดๆเพราะว่าโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ของเราจะมีการตั้งโต๊ะนะคะที่อยู่ห่างกันนะคะแล้วก็เราจะมีมาตรการป้องกันโควิดนะฉะนั้นเราจะไม่นั่งใกล้ชิดกันนะคะเซลล์ก็จะนั่งเป็นเอ่อมันจะเป็นจุดเป็นจุดเนาะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะมาที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์มีที่นั่งรองรับเยอะแยะมากมายนะ อ่ะใครเข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์ให้เต๋าด้วยนะคะใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เต๋าหน่อยนะคะ เดี๋ยวสวัสดีทักทายท่านผู้ชมก่อนนะคะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ อ่าใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คุณวรรณชัยนะคะสวัสดีครับวันนี้พาชมรถอะไรครับวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นรถอะไรนะไม่รู้แคปชั่นเป็นอะไรยังไม่ได้อ่านแคปชั่นเลยนะสวัสดีคุณฮันนิบานะคะอ่านผิดก็ขอประทานอภัยด้วยนะคะตกอังกฤษนะขอเป็นภาษาไทยได้บอ <laughs> สวัสดีครับพี่เต๋าสวัสดีค่ะอ่านผิดก็ขอประทานอภัยนะคะเต๋าอ่านสมิธข้างหลังแล้วกันนะคุณดิวนะคะสวัสดีครับรถตู้เยอะเลยใช่รถตู้ลดราคาลง หนึ่งแสน บาทรถตู้ลดราคาลง หนึ่งแสน บาทลดเยอะมากๆเลยนะคะ สวัสดีคุณลักกี้สวัสดีค่ะแชร์แล้วค่ะขอบพระคุณมากนะคะช่วยแชร์แล้วค่ะพี่เต๋าขอบคุณมากค่ะขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่ช่วยไลค์ช่วยแชร์เนาะอ่ะรถอะไรดี เดี๋ยวนะแคปชั่นเราเป็นอะไรเอ้ยนี่คันนี้สวยมากเลย ใช่ไหม อ๋อแคปชั่นของเราก็รถเข้าใหม่นั่นเองนะคะก็วันนี้ คันนี้เหรอคันนี้เขาให้ไลฟ์แล้วเหรอรถเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นี่เองนะ รถเข้ามานะคะทีมงานใช่นะใช่นะถูกต้องนะ อ่ะโอเคมีข้อความเข้ามาหาพี่เต๋าแล้วใช่รถคันนี้เลยนะคะคุณอำนวยสุขสุมิตรนะคะสวัสดีครับคุณลูกเต๋าสวัสดีค่ะ คุณอำนวยสวัสดีค่ะคุณพิสิทธิ์นะคะรถมือสองสภาพดีแชร์ไปแล้วขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณมากนะคะสำหรับไลค์แชร์ทุกท่านขอให้ร่ำร่ำรวยรวยนะคะใกล้จะหวยออกแล้วนะขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลยนะใครกดไลค์กดแชร์ให้เต๋านะ อ่ะคันนี้ก็ได้นะจะบอกว่ารถเพิ่งเข้ามาเองนะคะแต่ว่ามีข้อความเข้ามาหาพี่เต๋าส่วนตัวแล้วเมื่อกี้ไลฟ์กันจนลืมเลยว่าเราจะไลฟ์รถอะไรเพราะว่าเมื่อกี้น่ะคือจริงๆใจเต๋าอยากจะไลฟ์พาชมลูกค้าที่มาในโชว์รูมกฤษฎาเพราะเยอะมากนะคะวันนี้นะคะยอดจองของเราก็สิบกว่าแล้วสิบกว่าเลยนะเหนื่อยกันมากเลยเซลล์บางคนยังไม่ได้กินข้าวเลย ซื้อสดวันนี้สามคัน จัดไฟแนนซ์เรามีธนาคารรองรับเลยวันนี้มีทุกธนาคารเลย ธนชาติกรุงศรีเกียรตินาคิน เอส ซี บี ซี ไอ เอ็ม บี วันนี้มาหมดเลย City Leasing ขอบพระคุณนะคะ ไฟแนนซ์ทุกท่านผู้มีเกียรตินะคะ แล้วก็ไฟลูกค้าทุกท่านนะคะที่มาวันนี้เนาะลูกค้าก็อิ่มอกอิ่มใจ ลูกค้ามาเจอไฟแนนซ์ได้คุยได้ปรึกษานะคะ บางคนปรึกษาก่อนเอาไปตัดสินใจก็ได้ บางคนปรึกษาเลยนะคะ จองแค่ เก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ตัดสินใจเลยค่ะ จอง เก้าร้อย บาทจัดไม่ผ่านก็คืนมัดจำเต็มจำนวนนะคะ ก็วันนี้คือวันที่ เดือนเก้านะคะ ฉะนั้นให้จองแค่ เก้าร้อย พอ แล้วก็ขับฟรี เก้าสิบ วันนะ ลูกค้าบางท่านเข้ามาก็
มีคอมเมนต์หาวีโก้
มีคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวนะ หาวีโก้ปีศูนย์หกศูนย์เจ็ด cab หรือ cab หรือ สี่ ประตูคะ ถ้าตอนนี้เต่ามี สี่ ประตูนะคะ สี่ ประตูตั้งอยู่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รถสวยรถบ้านแท้ สภาพกิฟเลยนะ รถสวยมากๆเลยวีโก้สี่ประตู พี่อำนวย พี่อำนวยจ๋า พี่อำนวย มีรถเข้ามาใหม่ด้วยนะ พี่อำนวยหลายรุ่นเลย พี่อำนวยทักหาไลน์หาเต่าก็ได้นะ ก็สำหรับนะคะ ที่เต่าพูดให้ฟังเนาะ คือเดือนเก้านะคะ เดือนแห่งความก้าวหน้า เดือนแห่งการเริ่มต้น อาจจะเริ่มต้นของใครหลายๆคน เพราะบางคนนะคะ อยู่ในช่วงโควิดพักงานนะคะ ไม่ได้ทำงานหรือบางคน work from home นะคะ แต่พอเดือนเก้าก็ปลดล็อกทุกอย่างแล้ว ร้านอาหารเปิดแล้ว ร้านค้าทั่วไปเปิดแล้วให้นั่งรับประทานอาหารได้แล้ว บริษัทบางบริษัทเปิดทำการปกติเลิก work from home นะคะ หรือไม่ก็รถเมล์บางสายที่หยุดไปก็เริ่มเริ่มที่จะใช้เส้นทางสัญจรปกติได้แล้ว แล้วก็รถทัวร์นะคะ บางจังหวัดอาจจะเป็นจังหวัดพื้นที่สีแดงนะคะ แต่เขาก็ทุกจังหวัดนะคะ เดินทางได้แล้วนะ แต่อาจจะเป็นบางบางจังหวัดที่เขาอาจจะสลับวันเปลี่ยนวันนะ แล้วก็เครื่องบินนะคะ ลูกค้าสามารถขึ้นเครื่องได้แล้วนะคะ ฉะนั้นตอนนี้ปลดล็อกหมดแล้วในเดือนเก้ามีแต่เดือนมีแต่สิ่งดีๆนะคะ วันนี้ลูกค้าเข้ามาเยอะมากเยอะจนทางทีมงานต้องออกมาช่วยกันขายเซลล์ไม่พอนะคะ เซลล์มีอยู่สิบกว่าคนยังไม่พอเลย ให้ฝ่ายไอทีฝ่ายบัญชีมาช่วยขาย บอกเลยว่าลูกค้าเข้ามาเยอะแยะมากนะคะ วันนี้นะคะ ใครยังไม่ทราบนะคะ ใครอยากรู้ว่าโอ๊ยหน้าม้าหรือเปล่าเข้ามาจริงหรือเปล่าเข้าไปเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรานะคะ จัดพื้นที่ยังไม่พอลูกค้าเลยบางคนยืนเขียนสัญญาอยู่หน้ารถเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าเยอะมากจริงๆนะกับโปรนะคะ เก้าจุดเก้า นะคะ โปร เก้าจุดเก้า มีอะไรบ้าง โปร เก้าจุดเก้า นะคะ ให้ไปเลยนะคะ จองเพียงแค่ เก้าร้อย บาท จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านคืนมัดจำเต็มจำนวน เก้าร้อย บาทนะ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้ไปหลายท่านแล้วนะคะ ไม่ได้พูดเล่นๆนะ ดอกเบี้ยพูดจริงนะ เอาจริงเลยนะ ดอกเบี้ยให้จริงเลยนะผู้บริหารบอกให้จริงจ่ายจริงนะคะ จบจริงนะคะ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า อ่ะ ออกรถ เก้าพัน บาทนะบางเคสออกแค่เก้าบาทเอง บางเคสออกแค่เก้าบาทเองให้เป็นเคสไปเลยออก เก้าพัน บาทบางคันรถใหญ่ๆรถใหม่ๆเหลือเงินกลับบ้านนะไม่ใช่แค่เงิน เก้าพัน บาทนี่คือพูดถือเคสเฉยๆนะบางเคสไม่ได้ออกเงินเลยแม้แต่บาทเดียวบางคนก็ให้เก้าบาทแล้วกันเอาค่าครูค่าอาจารย์ไปค่ารถค่าเจ้าแม่ ค่าใส่ไว้ในในรถเนาะบางคนออกเลิกถือเลิกถือเคสเนาะ เก้าพัน เก้า เก้าพัน บาทนี่แทบจะไม่ได้ออกเลยนะคะบางคนไม่ได้ใช้เงินออกรถเลยนะคะแม้แต่บาทเดียวนะแล้วที่สำคัญนะคะขับฟรีเก้าสิบวันนะคะขับฟรีเก้าสิบวันของเราทำได้จริงนะคะลูกค้าขาไปที่อื่นเขาอาจจะหลอกว่าคุณขับฟรีนะคุณยังไม่ได้โอนเล่มทะเบียนของเราขับฟรีเก้าสิบวันนะคะก็คือซื้อวันนี้นะคะลูกค้าผ่อนอีกทีนึงก็เดือนมกราปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลยโอ้โห โปรโมชั่น เก้าจุดเก้า ของกฤษฎากู๊ดคาร์เราเราแบบเป็นโปรโมชั่นที่ลูกค้าต้องตะลึงแน่นอนนะฉะนั้นใครคิดว่าตัวเองไม่ได้จริงนะคะใครคิดว่าตัวเองโอ้ยทำไม่ได้หรอกนะคะโทรปรึกษาเต๋าก่อนนะศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะคะอ่ะ ลูกค้าขามาได้แล้วอ่ะมาแล้วกับ รถสวยๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Suzuki New Suzuki Carry New Suzuki Carry รถรุ่นใหม่โฉมปัจจุบันนะรถรุ่นใหม่โฉมปัจจุบันนะคะตัวนี้เป็นรุ่นใหม่เลยของ Suzuki Carry จะต่างจากรุ่นเก่าตรงไหนนะคะ ต่างจากรุ่นเก่าก็ตรง ใหญ่กว่าเดิมนะรุ่นเก่าเล็กแคบกว่านะคะสำหรับรุ่นใหม่ใหญ่กว่าเดิมนะคะแล้วก็ คันนี้นะคะ โปรโมชั่นนะคะ ออกรถ ดูที่เครดิตอาจจะไม่ใช้เงินก็ได้นะที่สำคัญนะคะขับฟรีเก้าสิบวันนะคะกับดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า ได้แน่นอนนะคะสำหรับ Suzuki Carry คันนี้นะมาแบบว่าอย่างหล่อเลยนะคะพร้อมกับหลังคา Carry Boy นี่ หลังคานะคะลูกค้าอาจจะมองดูว่ามันธรรมดาธรรมดาหลังคาสแตนเลสธรรมดา เดี๋ยวเต๋าจะพาไปดูว่ามันไม่ธรรมดาแบบไหนนะคะใครที่กำลังมองหารถเล็กกระทัดรัดนะคะขับไปตามซอกตามซอยขับไปแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ mobile mobile ฉุกเฉิน mobile ที่แบบขับไปช่วยเหลือหรือว่าเป็นหน่วย ที่สามารถที่จะนำรถไปวิ่งงานได้หรือว่าใครที่จะเอารถไปทำเกี่ยวกับค้าขายนะคะ ค้าขายเขาเรียกว่าอีกอย่างหนึ่งว่า food truck นะคะไปทำเกี่ยวกับ food truck เปิดข้างได้เปิดข้างขายของได้นะคะ มาดูเลยนะคะสำหรับ Suzuki Carry คันนี้นะคะบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาอย่างที่คิดนะ คันนี้นะคะราคาเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทได้หลังคา food truck นะคะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทได้หลังคา food truck นะคะ ตัวนี้ไมล์แค่ สามหมื่น โลรถปี สองพันยี่สิบ ไมล์ สามหมื่น โลรถปี สองพันยี่สิบ ไมล์น้อยสภาพใหม่กิ๊บเหมือนป้ายแดงเลยอ่ะรถคันนี้เพิ่งเข้ามาเครื่องยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ เข้ามาจอดปุ๊บก็ไลฟ์ปั๊บกันไปเลยนะคะ รถใหม่อยากให้ อยากให้ลูกค้าเห็นก่อนนะ บางคนเห็นทีหลังขายไปแล้วนะคะเต๋าบอกเลยว่ามันหายากจริงๆนะสำหรับรถที่ทำ food truck มาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะมาที่ด้านข้างเห็นไหมคะตรงนี้ ตรงนี้นะคะจะเป็น food truck เขาเรียกว่า food truck เพราะว่ามันสามารถเปิดข้างได้นะตัวนี้เปิดง่ายๆเลยนะคะ ลูกค้าขานี่ เปิดง่ายๆเลยลูกค้าขาใครที่จะเอารถไปขายของนะคะ หรือว่าจะไปทำแคมปิ้งก็ได้นะคะ ไปขายของหรือทำแคมปิ้งใส่ที่นงที่นอนทำเป็นบ้านก็ได้นะคะสำหรับคันนี้ เอาไปทำเลยทำเป็นบ้านหรือว่าใส่แคมปิ้งได้คุณวรมนนะคะ คือแท็กคุณคุณวรมนรถศูนย์รถดีที่สุดใช่ค่ะกฤษฎากู๊ดคาร์รถดีนะคะ ของเราไม่มีชื่อเสียนะคะ เรามีแต่ชื่อเสียงนะคะ เราไม่มีชื่อเสียนะคะ บอกเลยกฤษฎากู๊ดคาร์นี่ดูแลบริการหลังการขายเยี่ยมยอดมากนะคะ ของเราเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วนะคะแล้วที่สำคัญอาณาจักรรถยนต์มือสองแห่งประเทศไทยในเขตฝั่งกาญจนาภิเษกเลยนะคะ ของเราใหญ่ที่สุดแล้วในย่านนี้นะอ่ะสำหรับ Carry คันนี้เห็นไหมคะ เปิดง่ายๆเลยลูกค้าค่ะลูกค้าจะไปทำอะไรก็ได้นะคะ จะไปขนของไปขนย้ายของหรือว่าจะไปทำเป็นแบบขายของนะคะ ขายชากาแฟก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวได้หมดนะคะคันนี้ทำ food truck มาให้เรียบร้อยแล้ว สวัสดีคุณซาริฟานะคะ คุณซาริฟาสวัสดีค่ะนะคะสำหรับคันนี้จะไปทำแบบว่าเป็นรถนอนเป็นแคมปิ้งได้ได้หมดนะคะ ลูกค้าเปิดข้างแบบนี้เลยนะเปิดข้างแบบนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวก็ได้ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวก็ได้หาโต๊ะมาวางไว้ตรงนี้นะคะ แถมฝนตกไม่เปียกด้วยนะ แล้วที่สำคัญนะคะเป็น Delivery ได้หมดนะคะ ลูกค้าขาค่ำไหนนอนนั่นเป็นรถก๋วยเตี๋ยวเป็นรถขายของได้นะคะ ขับไปสัญจรไปขายตามท้องถนนนะคะ โดยที่ไม่ต้องกลับมานอนบ้านนะคะ คันนี้คุ้มมากๆเลยนะคะ Suzuki Carry Food Truck คันนี้นะคะ ราคาเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้บอกเลยว่ายังไงก็คุ้ม เอาไปทำเองไม่คุ้มแน่นอนนะ นี่คือเขาทำมาให้แล้ว ข้างในจะมีผ้าใบนะสำหรับปิดนะคะ ผ้าใบสำหรับปิดนะ เอาลงมาได้นะ เดี๋ยวนะ เออ มันแต่งได้นี่ เออ มันแต่งได้นี่อยู่ข้างใน มี ใช่ อ่ะ โอเค ก็มันเป็นรางน้ำนะคะ แต่ว่าเราสำหรับแต่งได้ จะไปแต่งเพิ่มอะไรก็ได้นะคะ ที่สำคัญนะคะลูกค้าตัวนี้เวลาเราใช้มันจะไม่เกะกะเนาะเพราะว่ามันเล็กกระทัดรัดจริงๆนะคะสำหรับ Suzuki Carry เราวิ่งในถนนพื้นแคบได้นะคะตามหมู่บ้านตามชานเมืองนะคะลูกค้าไปใช้ต่างจังหวัดนะคะไปใช้ต่างจังหวัดวิ่งตามชานเมืองได้ตามหมู่บ้านขนของขนย้ายของขายของขายชากาแฟเดี๋ยวนี้ Delivery มากนะเราไม่ต้องจอดอยู่กับที่นะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะใครหิวอะไรนะคะเพียงแค่คุณกดปิ๊งหรือว่ารอแค่นั้นเองของก็จะไปถึงหน้าบ้านแล้วฉะนั้นลูกค้าขาเขาไม่มีกันแล้วไปหาซื้อของข้างนอกนะคะทุกวันนี้เป็นระบบ Delivery หมดแล้วนะคะฉะนั้นมีรถคันนี้คันเดียวนะคะทำมาหากินได้เลยเนาะ เดี๋ยวมันจะมีเปิดข้างอันนี้เปิดข้างได้นะคะเราต้องไปเปิดข้างใน เดี๋ยวจะสาธิตให้ดู อ่ะ
อ่ะเอาที่เสียบที่เสียบเอานั่นเสียบไปรูเหรอ
โอเค นี่เดี๋ยวเสียบรูก่อนอ่ะเปิดให้ลูกค้าดูเลยนะคะน้องตูน อ่ะเปิดด้านนี้พอ นะเราจะอยากเอาขึ้นสูงกว่านี้ก็ได้นะตูนมันจะมี step มีระดับของเขานะคะนี่เลยเปิดข้างหลังนะคะ อ่าบอกแล้วว่าคุ้มหรือว่าจะไปทำแบบแคมปิ้งก็ได้ จะไปทำแบบแคมปิ้งก็ได้เป็นที่นอนก็ได้นะคะพอไปถึงบนเขานะคะไปในที่พักอาศัยนะคะไปในที่ที่ที่เขาให้ขึ้นไปจอดได้ลูกค้าสามารถใส่ที่นอนหรืออะไรอื่นๆต่างๆได้อยู่ในนี้นะคะสบายมากนะคะตื่นเช้ามามีโต๊ะนั่งกินกาแฟได้บรรยากาศธรรมชาตินะคะฉะนั้น Suzuki Carry คันนี้นะคะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเต๋าให้แบบราคาคุ้มๆเลยสำหรับลูกค้าแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะผ่อนอยู่ที่ หกพัน ต้นๆนะคะ ผ่อนอยู่ที่ หกพัน ต้นๆนะคะขับฟรี เก้าสิบ วันดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า ลูกค้าสนใจโทรหาเต๋าได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ใช่ คุณฮันนิบานะคะบอกว่าน่าสนใจมากครับน่าสนใจนะคะใครที่รอรอดู food truck นะคะตัวนี้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดใครที่ดู food truck ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะคะสำหรับ Suzuki Carry food truck คันนี้นะอ่ะรีวิวกันไปก่อนนะคะน้องตูนรีวิวให้ดูก่อนแล้วก็มาข้างหน้านะ คันนี้สวยมากสภาพป้ายแดงนะคะรถสวยยางใหม่นะคะไมล์น้อยอยู่ที่ สามหมื่น โลรถปี สองพันยี่สิบ นะคะตัวนี้โฉมเดียวกับป้ายแดงนะอ่ะมาดูภายในเขา ลูกค้าขาจะเห็นได้ว่าโฉมแรกนะคะโฉมแรกนะคะเขาจะค่อนข้างที่จะเล็กนะค่อนข้างที่จะเล็กแล้วก็เวลานั่งนะคะที่นั่งเขาจะแคบแล้วก็เมื่อยมากแต่สำหรับรุ่นใหม่นะคะของ Suzuki Carry นั่งสบายเห็นไหมที่นั่งกว้างมากแล้วก็ไม่ต้องกลัวปวดเมื่อยด้วยนะคะสำหรับรุ่นเก่าเขาจะทำมาแคบมากพอสมควรแต่รุ่นใหม่นั่งสบายมากเวลาไปไหนไกลๆ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้คนขับเลื่อนเบาะได้เลย
อ๋อคนขับเลื่อนเบาะได้ด้วยคันนี้นะอ่ะรุ่นใหม่นะนี่คนขับเลื่อนเบาะได้นะคะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนี่เห็นไหม มันน่ารักจริงๆมันน่ารักแล้วก็เก๋มากนะคะสำหรับแบบว่าคุณผู้หญิงขับก็ได้นะเนี่ยเนาะแล้วก็เทคโนโลยีของเขาคือทำมาใหม่ดูเก๊ะดูเก๊ะอ่าไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนเลยเราสามารถวางของได้เห็นไหมเก๊ะเล็กเก๊ะน้อยเยอะมากแล้วก็ที่วางแก้วเขาน่ารักมากนะคะ มันเขาเรียกว่าแนวคลาสสิกเลยอ่ะน้องตูนเนี่ยออกแนวคลาสสิกเลยนะเห็นไหม
ข้างบนยังไม่แกะ
ใช่ข้างบนยังใหม่ยังไม่แกะเลยน้องตูนลูกค้าขามีสองคันไม่ต้องรีบก็ได้นะคะลูกค้าแต่ถ้าช้าก็คือหมดนะคะ มีสองคันนะคะสำหรับ Suzuki Carry นะคะปี สองพันยี่สิบ คันนี้ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทได้แบบ food truck เลยหรือ หรือใครที่จะซื้อแบบกระบะธรรมดาก็ได้นะเรามีกระบะหัวเดียวนะคะถูกกว่ากัน สองหมื่นสามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะมีแบบทั้งมีกระบะมี food truck และก็แบบที่มีกระบะโดยที่ไม่มีหลังคาก็มีนะคะสำหรับซื้อไปขนย้ายหรือว่าจะซื้อไปวิ่งงานโดยที่ไม่ต้องใช้หลังคาก็ได้แต่สำหรับคันนี้เต๋าบอกเลยว่าคุ้มยืนยันเลยว่าคุ้มเพราะลูกค้าสามารถนำไปขายของได้ไปค้าขายทำกิจการได้นะราคาเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทราคาโคตรถูกเพราะว่าคุ้มมากได้กระบะหลังคา food truck ด้วยเนาะอ่ะสำหรับลูกค้าขาลูกค้าที่จะหารถนะคะแนวนี้นะคะ รอนานเลยนะกว่าจะมีเข้ามาใครสนใจก็ต้องรีบกันไปเลยนะ นี่ สวยมากนะคะ
คอมเมนต์มีคนจองมา
จองจองคุณหลังบ้านนาเสียนกระโทกนะคะจองกระเต่าได้เลยนะศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์เมมเบอร์เต๋าเลยศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์แล้วก็ add ไลน์นะคะให้จองเลยนะคะแล้วก็ไม่ต้องมาดูรถก็ได้นะคะเต๋ามีจัดส่งให้ที่บ้านเลยลูกค้านั่งอยู่ที่บ้านหล่อๆสวยๆนะคะอยู่จังหวัดอะไรภาคไหนนะคะลูกค้าขานั่งอยู่บ้านเฉยๆเต๋านำรถไปบริการ Delivery ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะคุณหลังบ้านนาจ๋าจองทักแชทแอดมินหรือว่าเมมเบอร์ลูกเต๋าได้เลยจ้าศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์นะคะอ่ะสำหรับคันนี้มาพร้อมกับสติกเกอร์นะคะสติกเกอร์ห้ามฉีกนะเพราะว่าสติกเกอร์ออกศูนย์เลยตัวนี้มันยืนยันได้ว่ารถไม่เคยทำสีนะคะการันตีได้ว่ารถไม่เคยแม้แต่เก็บสีมาสักนิดเดียวนะคะใหม่มากจริงๆค่ะใหม่มากจริงๆ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทให้ไปพร้อมหลังคาแครี่บอย ให้ไปพร้อมหลังคาแครี่บอยนะคะเป็นหลังคา food truck สามารถเปิดหน้าเปิดข้างได้แล้วก็เปิดท้ายนะคะสามารถเปิดท้ายเปิดข้างได้นะคะ food truck คันนี้ถ้าเอาไปทำเองต้องมีมูลค่าประมาณ ห้าหก หมื่นนะคะแต่นี่คือทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะได้แบบสมบูรณ์แบบมากเนาะ เอาไปแบบนี้เลยนะ เอาไปแบบนี้เลยเดี๋ยวค่ะสีบิ้วให้เก็บงานให้
ผ่อนประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
คันนี้ผ่อนอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ หกพันห้าร้อย บาท ออกรถไม่เกิน สองหมื่น บาทนะจ๊ะ ออกรถไม่เกิน สองหมื่น บาท ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า นะคะ ผ่อนนานสุด แปดสิบสี่ เดือนให้เลยตัวนี้ แปดสิบสี่ เดือนได้เลยเนาะอ่ะ ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะคะ ลูกค้าค่ะ Suzuki Carry Food Truck ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ไมล์อยู่ที่ สามหมื่น โล รถสวยเดิมไม่เคยเก็บสีนะคะ ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ราคาไม่สู้ความไวนะคะ ราคาอย่าไปสนใจความไวต้องมาก่อนนะคะ ลูกค้าขาถ้าลูกค้าเห็นแล้วต้องทักเลยนะคะ ลูกค้าเห็นแล้วต้องรีบทักเลย เพราะว่ามาไม่ได้บ่อยๆนะคะ ฟุตทักแบบนี้เนาะอ่ะสำหรับใครที่สนใจรถยนต์มือสองนะ ตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจให้เต๋าด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้ไปกดไลค์กดแชร์เพจนะคะ ไปกดให้เต๋าหน่อยคนละหนึ่ง หนึ่งกดก็ได้นะคะหนึ่งไลค์นะคะหนึ่งไลค์นะคะ ส่วนแชร์ถ้ากลัวจะกลัวจะโดนบล็อกก็กดแค่หนึ่งแชร์ก็ได้แชร์หน้าเพจของตัวเอง แชร์หน้าเว็บตัวเองก็ได้ หรือว่าแชร์หน้าเฟซตัวเองนะคะ หรือว่าแชร์ไปที่ไหนก็ได้ แชร์ไปขอนแก่นสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลนะคะหนองคายแชร์ไปได้หมดนะคะ ขายของแชร์ได้หมดเนาะอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสำหรับแฟนเพจแฟนคลับ หรือว่าลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมนะ อย่าลืมอย่างที่เต๋าบอกนะคะ ออกรถวันนี้นะคะ จนถึงสิ้นเดือน ลูกค้าที่ซื้อรถกับกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ จะได้รุ้นนะคะ เลขท้ายสองตัวหลังนะคะ เลขท้ายสองตัวหลังนะคะ ได้โบนัสกลับบ้านนะคะ สองหมื่น บาทนะคะ ได้โบนัสกลับบ้าน สองหมื่น บาทนะคะ ประจำงวดวันที่หนึ่งเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ นี่เลยบอกเลยว่ากฤษฎากู๊ดคาร์ของเราให้จริงแจกจริงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ จองเพียง เก้าร้อย บาท จองเพียง เก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะอ่ะสำหรับเต๋านะคะ แล้วก็กฤษฎากู๊ดคาร์ต้องฝากอีกหนึ่งเรื่องนะคะ เก้าจุดเก้า เดือนเก้า ของเดือนนี้นะคะ โปรโมชั่น หนึ่งจุดเก้าเก้า ขับฟรี เก้าสิบ วัน ออกรถ เก้าพัน แล้วที่สำคัญจองรถแค่ เก้าร้อย บาทนะคะ อย่าลืมกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ แล้วก็ฝากเบอร์เต๋าอีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ลูกเต๋านะคะ แล้วก็ฝากช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไอ จี นะคะเอ่อ Twitter นะคะ ไลน์ แอดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ TikTok กับ Facebook นะคะ ลูกค้าขาฝากแอด ฝากเบอร์ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ของเราด้วยเนาะสำหรับวันนี้นะคะ เต๋าแล้วก็ทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนใครสนใจหรือว่าสงสัย หรือว่าอยากปรึกษานะคะ อย่าลืมนะคะ ลูกเต๋านะคะกฤษฎากู๊ดคาร์เนาะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ